สวัสดีเปิดเช้าครับ อยู่ที่บ้านพัก
สบายดี
เรากำลังจะเดินทาง
ติ๊ติ๊
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ โอ้โห เสียงดังเพื่อนนอนอยู่ก็ สวัสดีครับ สวัสดีครับที่จะไปเที่ยวไหนครับ
ไปเที่ยวน้ำตก
โอ้ มื่อนี้มีคนไทยสิมาหาอยู่ทางใต้นะไปเบิ่งดูผู้ใด
พ่อ
มีคนไทยบอกว่าอยู่ใกล้ๆเขาจะมาหา โอ้ยลูกพี่ครับครับครับ สมเป็นจะเป็นทหารนี่ดีบ่นี่โอ้ใส่เสียงดังเลยแม่เพิ่นนอนอยู่ก็
ในกระเป๋า
เอ้าเดี๋ยวเราลงไปเบิ่งกันว่ามีคนไทยมาสิมาหาครับ ไปเบิ่งว่าไทยบ้านใด
แม่
อีกหนึ่งวันอยู่ที่ จำปาสักผมอยู่ที่พักนะครับ อ่า เรากำลังจะออกจากที่พักได้ยินเสียงคือคนไทยคุยกัน
คือเนาะเป็นซอยห้อง ที่การเนาะสามารถแบบหลบๆซนๆเลยเนาะ
โอ้โหทะเบียนนครพนมด้วย คุ้นๆครับเสียงนี้
โมแดงนี่ครั้งแรกโมแดงไง
เอา สวัสดีครับคนไทยเหรอครับ
อุ้ย
โอ้โหแม่โขงออนทัวร์ครับ
ใจมันเลยพี่น้องครับ
กับทีมงานกับพี่เอกคนเดินทางสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว้า
มาจากไกลยังเจอกันอยู่เนาะพี่น้องเอง
โอ้แม่โขงนี่สมเพิ่นออนทัวร์อยู่ครับอ่าสี่พันกว่ากิโลนะคำว่าแม่โขงเนี่ย
ครับ
ไปทุกหม่องทุกซอกทุกแจทุกหลืบของสปป.ลาวนะประเทศไทยพร้อม
ครับ ครับผม
สิไปไหนครับมีแผน
เอาที่แรกว่าสิมานอนอยู่นี่ บรรยากาศมันคล้ายๆมันรูดนะ
ครับ
วันนี้มาเจอเจ้าแล้วเขาจะเปลี่ยนไหมวันนี้ฮะยาก็รับแต่
ว่า
สิไปนอนจากประซักแทนวันนี้ฮะนะ
อ๋อ ผมได้ยินเสียงไอ้คนไทยว่าคุยกัน บ่ได้นัดหมายนะครับกับแม่โขงออนทัวร์ ได้ยินว่าเพิ่นมาจากป่าสัก
ครับ
นะครับแล้วก็เพิ่นโทรมาหาว่าสิซื้อกาแฟมาฝาก
ครับ
อ่า
เอาครับกาแฟครับ
อันนี้ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณโอ
ครับ
้ มาไก่ก็ยังได้กิน
อเมซอน
อเมซอนอยู่เนาะ
ครับมันหมดแล้วนะ
อ่ะ ขอบคุณครับสำหรับแม่โขงเส้นทางการเดินทางมาจากมือแล้วครับเริ่มต้นจากไสสิไปไส
ครับ คืนนี้เริ่มต้นจากท่าแขกนอนอัสพรสวรรณเขตแล้วก็ไปงานดอง
ครับ
น้องดาสาวมังกองนะคืนสองคืนสามก็นอนอยู่ปากซี
อืม ไอไอพวกเรื่องน้องๆผมบ่ค่อยถนัดดอกมันต้องพวกสาย เบาเอเขาบักไอ
แม่น
อ่า
เมื่อวานนี้เจอเบ้าเอทีมงานบรรณาอยู่เมืองนองนะเพื่อนมีผู้สาวมานำสองคนเพื่อนบ่สนบ่
บ่
อันนั้นผมเลยได้เมื่อกี้ฮะ
อ
คุณน่ะไปว่นืแต่ผู้หญิงคุณนะ
ม อืมอันนั้นสายอันนั้นถ้าจะคุยกันครับคุยกันได้อันนั้นผมไม่รู้ครับถ้าเรื่องน้องๆเนี่ย
ครับ ครับ
ผมรู้น้องเดียวคือน้องปิ่นครับ
เพื่อนไปทำงานนะนะทางคุณนะนะอ่าติดต่อเอกมาแล้ว
อ๋ออ๋อ อ๋อแสดงว่าเข้าเข้าสวรรณเขต
ครับผมเข้าท่าแขก
เจ้าเจ้าข้าม
ผมข้ามท่าแขกนอนสวรรณเขต
อ๋อข้าม
แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ชื่อออกด่านวังเต่า
อ๋อข้ามนครพนม
แต่ว่าจะนอนจะประสักประมาณสามคืนค่อยข้ามประมาณนี้
คำม่วน แสดงว่ากสิโลกไปให้สุดพุละสุดแผ่นดิน
ครับ แม่นแล้วครับ
สปป.ลาวก็คือทางเมือง
แม่นแล้ว ดอนเด่นดอนคอนเมืองโขงครับไปเบิ่งปลาใหญ่ครับ
โค้ง อืม อ
เขาว่าอยู่บนน่ะปลานาใหญ่แซ่บแล้วกันเนื้อนุ่มไปเบิ่งเด้อเจ้าเด้อ
ืม ครับ โอ้ผมพัดขามมาใต้สุด
ครับ
เพราะว่าผมมาธุระทั้งสารคามทั้ง
โอ้แสดงว่าเจ้าสิหล่อตั้งแต่
ทั้งศรีสะเกษทั้งพี่นะ
ตั้งแต่ลาวใต้ไปจนฮอดลาวกลางเนาะ
ผมจะไปออกบึงกาฬครับปากซัน
บึงกาฬเนาะปากซันเนาะ
บ้านพ่อเฒ่าละสิลอกขึ้นไปบ้านพ่อเฒ่า
โอ้ไปยามเนาะไปดำนาเนาะ
เป็นทริปแบบว่าพาลูกๆอ่าพาครอบครัวเที่ยวครับแม่น
เที่ยวช่วง ปิดเทอมจักปีแล้วลูกสาวลูกชาย
อ่าลูกสาวแปดครับเก้าปีนี้
เก้าปีเนาะแล้วคนที่สามนี่สิ
ปสาม คนที่สาม
ไกลยัง
อยู่แขวงไหนเนาะอยู่แถวนี้แหละครับเพราะได้สองแน่
ได้สองเนาะหมายถึงว่าจะมีข่าวดีหรือยังครับ
มันสุดแล้วแม่ แม่นี้ลูกสุดแล้วครับถ้าจะไปเอาคนที่สามต้องไปเอากับคนใหม่แล้ว
โอ้สุดแล้วเนาะ อ๋อครับผมครับ
เออ โอ
ยังห้ล่อยังหนุ่มยังแน่นคือเก่าเนาะ
อันนี้ ครับครับครับ
ระวังเนี่ยระวังไปแล้วทางไหนครับผู้สาวตึมได้
ไม่ได้ไม่ได้เห็นกันโดนนะครับก็แม่โขง
ตั้งแต่พูดแล้วตั้งแต่ตั้งแต่
ตั้งแต่ไปกลางไปขึ้นบ้านไม้เบาบ้านเบาพุ่มอ่ะ
อ่าถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วตั้งแต่
อ่าตั้งแต่ไปขึ้นบ้านไม้เจ้าอ่ะบ้าน
ช่วงช่วงผ่อนโควิดแรกๆเนาะ
ใช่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 
สามปีสามปีนิดๆครับ
ครับ ครับรู้จักกันมานานครับแม่โขงออนทัวร์
เจอกันประจำทุกปีครับ
ครับเจอกันประจำแต่ว่ากับพี่เองในครั้งแรกได้เจอกันเนาะพี่เนาะทักทายครับ
ครับ
แม่นแม่นสบายดีแต่จริงๆทีมงานเพิ่นนี่ก็รู้จักกันหมดแหละ
ครับ
ทั้งเบาเอทั้งเบาแขกเนาะ
อืม ครับเพราะว่า
ทีมงานทีมงานนั่นเขยลาว
เพิ่นสาย adventure กันเพิ่นสาย adventure จริงๆอะสาย adventure ก็สิ อ่ารู้จักกัน แต่ผมเนี่ยบ่ค่อย adventure กับเพิ่นนะผมจะอยู่ประจำสิงห์แต่อยู่ปากกระดิ่งเนี่ย
อืม
เพราะผมมันจังไดมันอิสาอยู่ผมบ่มีลูกมีเมียมันได้ไปเลาะเนาะ ผมมีเมียก็ต้องได้อยู่กับหม่องเด้
โอ้แต่ว่าคนอื่นก็อีสานเจ้าอยู่
ไปเลาะบ่ได้
ตอนนี้ฮะผมบอกเลยนะว่าสายรีวิวสาวๆที่ลาวนะโดยเฉพาะเบาเอบานานะ
ครับ อืม
เพลงเอกคนเดินทาง
อืม
ไปใส่บันได ให้แม่นลูกเอกบ่แม่นลูกเอกบ่
อืม อ่า
ขอทายคุณน้ำเนี่ย ตอนนี้ผู้หญิงจังซี่เลยเออคืออย่างผมหรือยังเบาเอกเนาะ
อืม ครับ อืม
น้องสาวขอทายคุณไปได้บ่สินะลูกเอกบ่ต้องเลยลูกเอกน้องขอท่าน้ำเนี่ยสินะอู้จังซี่เลยนี่
อืม ครับ อ๋อโอ
นี่คือเน็ตไอดอล
้
รีวิวสาวลาวเลย
เออเว้าไปเว้าไปเว้าไป
เป็นเป็นแรงบันดาลใจให้ ผู้ที่ว่าเป็นเขยลาวหลายคนเลยเนาะอ่ามาตามหาคู่เนี่ย
เออ
ผมเนี่ยรีวิวอะไรครับมันมันขัดแย้งกับอุดมการณ์
ครับ
ตอนนั้นเมียเบิร์ดกะโหลก
ครับผม
<laughs> อ่ามันมีแล้วมันต้องได้ยุดอ่ามันเลยไปไม่ได้ก็เลยเอาแอบซองเบิงอยู่แอบซองเบิงแอบซองเบิง
แต่ว่าเบาเบาเบานิพนธ์เพิ่นนี่เพิ่นก็ สร้างตำนานเด้
ครับ
ตำนานนั่น ตำนานนั่นน่ะแน่
ถือว่าผู้บุก
ตำนานปะ
ผู้บุกเบิกสาวลาว
สามล้อเครื่องกันเนาะ
ครับ <laughs> ครับ
อันปากสั้นนั่นโคตร
ตำนานพบรัก
เออ
เจริญบ่หรือ
สาวบนสองแถว
สองแถวแมน
โพนหยัง
บอเป็นบ่
ครับแมนสองแถวในตำนาน
โพนงามสองแถวในตำนานอืมเพิ่นพบรักสาวเมยมีแต่คนอิจฉาเพิ่นเด้สาวเมย
<laughs> ก็เลยมาเที่ยวภาคใต้ครับพาลูกพาเมียมาเที่ยวภาคใต้แล้วก็จะไปออกคุณ
ดีแล้วดีแล้วเปลี่ยนบรรยากาศ
วันนี้ก็มาเจอกันโดยบังเอิญไม่รู้จริงๆนะครับไม่ได้นัดกันเลยกับทีมงานแม่โขงเพราะว่าเพิ่นก็เลาะประจำอยู่ละแม่โขงเพิ่น เพิ่นเป็นลูกแม่น้ำโขงนะอ่าอันใดที่มีพรมแดนติดแม่น้ำโขงเนี่ย สี่พัน กว่ากิโลเมตรเนี่ยก็คือต้องมีแม่โขงออนทัวร์
ครับ
ออนทัวร์ไปทุกที่เอ้าจังติดตามไปติดตามเส้นทางการเดินทางของเพิ่นนะครับแม่โขงออนทัวร์พี่เอกคนเดินทางนะครับ
โอเคอย่าอย่าลืมฝากไปติดตามเด้อ
นะครับ
เอฟ ซี ของบ่าวนิพนธ์ก็ได้คนบ้านเดียวกันนี่
ครับ ครับ
อัน นิพนธ์นี่คนบ้านบ้านหยังกับบ้านพอกใหญ่หรือนาแต้ดอก
น้องน้องพอกใหญ่น้องพอกใหญ่ครับ
ตำบล น้องพอกใหญ่
นาแต้ตำบลนาแต้
บ้านบ้านนาบ่าวก็อยู่นาแต้นั่นแหละอยู่ในกระตูนาแต้นั่นแหละ
อ๋อนะ เฮ้ยแต่ว่ามันคือเปรี้ยวๆ
เดี๋ยวมา
โรบัสต้าหลายคนปะ
บ่รู้เลยครับ
เปรี้ยวๆนะหรือว่าเป็นเพราะผมเพิ่งแปรงฟันมา
ไม่รู้นะ
เออของปืนแฝงแฟนมา
เนาะแต่ว่ามันรสชาติมันไม่ไม่เหมือนบ้านเราอะนะก็ก็สิว่า
แม่นมีมีผล
มันกับบหวานคือน้องปิ้นให้ได้กินเลย
เอ
เออ
อ บ่มีน้ำตาลก็หวานเด้อเออกาแฟเพียวๆก็หวาน
เออต้อง บ่มีหยังกระบาดนะกินข้าวในดอกกระแซบ
เดี๋ยวเบิ้งเพิ่นน่าจะแต่งตัวเสร็จแล้วมั้งมาทักทาย
เนาะ
สบายดีคันบ่เฝ้า
โอเค
เออ
หรือเอาหาอะไรกินกันก่อนไหม
จะไปเลย
จะไปเลยบ่
ได้ห้านาทีได้อยู่
เนาะ
เออกลัวมันนาน
คือเฝ้าแล้วแสดงว่ามีนัดเนี่ยเนาะ
เพิ่นเพิ่นมัดนัดผู้สาวน้อยไว้
โอ
เพิ่นบอกว่าซื้อว่าบ่มีนะ
้ มาเลาะ
ครับ
หลายๆปีเนี่ยเป็นไงลูกลูกใหญ่แล้ววะ
เอาตามจอดนะ กำลัง
อ๋อ
คุยกันรู้เรื่องแล้วผ่านโทรศัพท์แบบกินข้าวหรือยังกินแล้วสินะ
อ๋อ อ๋อ
ย่างเข้าสู่สามปีแล้ว
ถามว่าแขวงใดบ้าง
ห่าง
<laughs>
<laughs> ต้องต้องถามทีมงานนะนี่เวลาข้ามโขงมานี่เอาแต่เสื้อผ้ามาเจียดเล็กน้อยที่เท่มันเอามาให้ลูกสาวลูกชาย
เออ อืม ว่าว่าแต่ว่ามาทำงานนะ
ผมมีลูกเดียวผมมีลูกเดียวครับผมมีลูกเดียว
ว่าแต่ ว่าแต่ว่าพากันมาทำงานนะ
นี่บนน้องปิ่นเจ้า
อ่ะ มาละเอ้าบอกว่าจะเฝ้าลงมาผิดคิวด้วยนี่ <laughs> บอกว่าจะเฝ้าลงมาสองคนพร้อมหมดนี่
ครับ
บอกภูมิสองคนนี่
ครับ
โอ้ยเฮ้ยเมียก็รู้แล้วนะ โอ้ย อุตส่าห์ตัวเบา ตัวแม่โคงกันทั่วก็ นอนกับน้องปินแล้วบอกว่าจะเฝ้าลงมา <laughs> ผิดคิวเลย มากับครอบครัวหลาครับผมรถจอดอยู่คน ผม ออกนอกลู่นอกทางมาได้มีบ่าวนิพนธ์ก็ต้องมีแม่ปิ่นติดกันปันปาต้องโกครับ
ขาดกันไม่ได้ครับขาดเธอเป็นขาดใจครับ
สิบเอ็ดปีเอาตั้งแต่อยู่ร่วมกันมาเนี่ยไม่เคยห่างกันเลยไปไหนไปด้วยกันอยู่ร่วมกันตลอดนะผมผมนี่แอบอิจฉาแม่คงออนทั่วเลย
ครับ
เพิ่นบางที่เพิ่นได้โบยบินได้ไปขี่รถ adventure เจอนั่นเจอนี่เนาะ
มีโอกาสครับ ไปไปด้วยกันเราไปตามหาฟันด้วยกัน
อืม
บ่ตามหารักแท้เนาะเพราะว่าพอแล้วได้บ่นิพนธ์พอแล้วได้ตามหารักแท้น่ะก็เอาลูกแง่แล้วก็เอาเมียกับลูกกับหลานไปน้ำเดียวแล้ว
โอเค ไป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  ครับ เมื่อก่อน เมื่อก่อน ตะกี้มาเลาะเนาะสมัยนั้นมันบ่มีโซเชียลเนาะ อ่าสมัยตั้งแต่สมัยไม่มีโซเชียลมาหาเลาะเล่นนะนะ
ครับ
โอ้ ทักทายสบายดีขึ้นได้ไหม <laughs> แม่โขงก็เจอหน้างานแบบไม่ต้อง
งงเลยเมื่อกี้ครับพี่น้องเปิดประตูมาเจอบ้านที่พ่นยางออกมาเมื่อกี้กันนะเอาหัวละ
อืม
อุตส่าห์แบบลอยมากันได้ผมได้เมื่อกี้นะ
โอ้ โซ่โซ่ทักษะผู้มีประสบการณ์ได้ไหมการเดินทางได้ไหม แบบเจอหน้างานแบบ อ่าแบบจู่โจม
จู่โจมสิวะ ต้องพี่เอกเชี่ยวชาญกว่า
พี่เอกละ
บ่บ่บ่
เออแมนผมก็ได้
พี่เอกละ
บ่เชี่ยวชาญบ่ ก็ต้องสาวน้อยเนี่ยยาก
เอา ทักทายพูดคุยกันครับตามภาษาคนบ่ได้เจอกันโดนนะครับแล้วก็ทักทาย ครั้งแรกที่ได้เจอกันกับพี่เอกจริงๆก็เจอกันอยู่ในโซเชียลอยู่แล้วทุกคนก็ติดตามแล้วก็เบิ่งเส้นทางการเดินเดินทางของแต่ละคนอยู่แล้วเพราะว่าถือว่าเป็น
ครับ
เพื่อนร่วมอุดมการณ์เดียวกันนะครับสำหรับการเดินทางที่สปป.ลาวพาพี่น้องไปหลายหม่องหลายบอน อาจจะการแนะนำการนำเสนออาจจะแตกต่างกันไปนะครับ อย่างพี่เอกเพิ่นก็พาไป ส้มผู้สาวนะครับก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ที่มาเป็นเขยลาวคือผมนะครับ
ชมสาวตามเมืองบ้างครับ
ส่วนแม่โขงเองเพิ่นก็หลากหลายนะครับการไปเลาะตลาดเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นตลาดเนี่ยต้องแม่โขงนะ
ครับ
แม่โขงนี่ถือว่าอันดับหนึ่งนะเมื่อก่อนเนี่ย หลังๆมาก็แม่โขงก็ ก็จะไปหลายๆคอนเทนต์หลายๆหลากหลายครับ
ครับ
เลาะตลาดบ้างเลาะชมธรรมชาติบ้างแล้วก็ของสวยงามบ้าง
ครับ
นะครับเป็นบางโอกาส
ครับ
เจอสิ่งไหนที่มันน่าสนใจก็นำเสนอพี่น้องไปนี่คือการทำงานหรือว่าการเดินทางของ ยูทูบเบอร์ครับอ่า อ้าวไม่ได้ดีใจได้มาพบพอกันหลังจากไม่ได้เจอแม่โขงเนี่ย น่าจะสองสามปีแล้วตั้งแต่ไปขึ้นบ้านเจ้าอ่ะ
ถ้าสองปีกว่าๆเกือบสามปี
อ่าตอนนั้นไปขึ้นบ้านไม่แม่โขงเจอกันล่าสุด
ถ้าถ้านับถึงเดือนสิบสองก็สามปีเต็ม
ครับ แต่ก็ติดต่อกันตลอดติดต่อกันตลอดครับ
ครับ เดี๋ยวมีโอกาสก็วางแผนนัดเจอกันสักทริปสองทริปปีละครั้งสองครั้ง
เนาะเอาเอา เอาเป็นทริป meeting เนาะ
มีตติ้งตั้งแคมป์
อ่าหามอง meeting ท้าฝรั่งบ่หรือยังไปสังสรรค์กันพูดคุย
บอกแล้วไปเฮือนเจ้าบอกแล้วไปเฮือน
อ่ะ อ๋อได้ครับได้ได้บ้านแม่
โคตรออกหน้าเลยเนาะ
บ้านแม่โขงดีกว่าล่มลื่นบ้านผมก็ได้ได้เบิด
ครับในเบิร์ดเนาะอยู่ที่สะดวกเนาะ
ครับอ่าได้หมดได้หมดได้หมดนัดกันแล้วก็หากิจกรรมมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเอาประสบการณ์ อ่าการเดินทางของแต่ละคนมาเว้าสู่พี่น้องเขาฟัง
ครับว่าเป็นยังไงสิเนาะประสบการณ์การเดินทางนะ
เนาะ ใช่ครับใช่ใช่เพราะว่า ประสบการณ์ที่ดีที่สุดก็คือเขาออกมาเจอโดยตัวเขาเอง
แม่นครับ
อ่าสิ่งเส้นทางใดที่เขาไม่เคยไปนั่นคือประสบการณ์ใหม่ๆแม่นบอกครับพี่เอก
แม่นแม่น
เราได้เจอช้างเผือกบ้างควายดอนบ้าง <laughs> แม่นบอกงัวกี้บ้างแบ้บ้างเนาะ
เออ ครับ
หมูป่าก็มีเด้
เออ แม่นแม่นได้เจอมิตรภาพใหม่ๆนะครับได้เจอผู้คนหลากหลายนี่คือสีสันของนักเดินทาง อ่ามันก็เป็นความสุขแล้วก็เราสิ่งที่สำคัญเราได้มิตรภาพใหม่ๆเกิดขึ้นในการเดินทางเสมอ เอาฝากพี่น้องไปไปให้กำลังใจทีมงานนะครับไปเบิ้งแย่งเพิ่นเพิ่นจะเดินทางไปใส่
ครับ เบิ่งการเดินทางทุกคนทุกทีมงานที่มาให้คอนเทนต์อยู่ประเทศลาวเนาะทางทีมงานบ่าวเอบ่าวแขกเนาะ
ครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผู้สาวสีตำ
บริพลคำตะกร้าพี่น้อง
ผู้สาวซอยตำเนี่ย
เพิ่น เฮียเจ้าเจ้าบอกไปรีวิวเพิ่นเมื่อกี้นะ
ครับเอาไปเดินทางปลอดภัยนะ
<laughs> เพิ่นมาเอาของมาเอาของ
แม่โขงมาต้องเฮ็ดทำทาบูจักกันเนี่ยเพราะว่ามีแต่ยูทูบเบอร์แอบซ่อง
ครับ
ทำทาบูจักกันไว้เฮา เราจะมีพิรุธ ทักทายกันทักทาย โอ้สบายดี
สบายดี ไปใส่นอนี่
มือเวียงเนาะ
มึงจันทร์เลยบอกว่าถูก
ปาดมาเที่ยวไป
ไปไปเจ้าจากเวียงจันทร์พอไม่ได้ขึ้นนะเจ้า
โอ้มาเที่ยวเนาะ
โอ้พอขับรถเลยไหม
อ่ามา ขับรถสองคนนี่มาตะเวียงจันทร์ขับรถสองคนนี่
บ่มาหลาย
โอ้นึกว่าสองคนปาดคือเก่งนะ
มาซื้อปลาป่ะเนี่ย มาซื้อปลาน้ำของวะ
บ่บ่มีป้ามีแต่กะติดต่อ
โอ้
อืม
เจ้าสุโมงฮอตฮอตเวียงจันทร์นะ
เจ็ดแปดชั่วโมง
เจ็ดแปดชั่วโมงเนาะ
หกร้อยกว่าโล หกร้อยกว่ากิโล
หกร้อยหกสิบเก้ากิโลอยู่ป้ายเมื่อกี้นะ
ครับ อืม ของผมไปปากกระดิ่งห้าร้อยสิบกิโล
แม่นประมาณนี้
ครับอ่ะเดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะทายที่ตามไปเมืองโขงเพื่อจะไปเห็นอย่าง
ครับ
ไปหาปลาแม่น้ำโขงเลยจะไปหา
ไปกินปลานางใหญ่
กินปลานางไงเอาเอาเอาจังไปเบิง
แม่นเขาว่ามันนุ่มแล้วก็แซ่บสุดแล้วก็เนื้อหวานครับ
ไปเบิงเรื่องปลานางไงเพิ่นจะเป็น
ครับมาดิพลเดินทางปลอดภัยเด้อมุ่งหน้าสู่เมืองนองแล้วก็
ครับเช่นกันครับ
บริคำไซเด้อ
ครับเช่นกัน
ผมกาพูดแล้วครับสุดเขตลาวใต้ที่ดอนดินดอนคอน
เช่นกันเช่นกัน อืม
ไปแล้วครับพี่น้อง
ไปกินปลานางไง
ครับผม
ปลานางเนี่ยจากไหนอยู่ในน้ำเลยซึ่งบก
ในน้ำในน้ำ
ในน้ำนะ
แม่น
โอเคโอเคโอเคเอาเดินทางปลอดภัยครับ
ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
บายครับบ๊ายบายครับ ไปแล้วครับแม่โขงออนทัวร์ มาเจอกันโดยบรินัดหมาย เพิ่นรู้ว่าอยู่จำปาสักนะครับก็เลยซื้อกาแฟมาฝากขอบคุณนะครับขอบคุณแม่โขงออนทัวร์ เลี้ยงกาแฟเช้านี้ นี่นะครับมิตรภาพ มิตรภาพ อ่าของการเดินทางแล้วก็จริงๆฮูจักฮักแพงกันมาโดนนะครับกับ แม่โขงออนทัวร์หลายปีครับหลายปีรู้จักกันมาเมื่อนี้ก็มาเจอกันโดยแบบบังเอิญ จริงๆเพิ่นรู้ว่าผมอยู่จำปาสักเพิ่นก็เลยเพิ่นก็อยู่นี่พอดีก็เลยได้โทรหากัน แล้วเพิ่นก็ซื้อกาแฟมาฝากตอนนี้เดินทางปลอดภัยครับขอบคุณครับแม่โขงออนทัวร์พี่เอกคนเดินทางครับกับทีมงานขอบคุณครับ